우리 함께면 세계는 아름다워. 점점 커져가 커져가 빨리 이제 소리쳐 소리쳐 외쳐. Till the end of time, the story of you and I. Shout, shout, shout when we're together. Stay, stay, stay. You make it better.
ยอดนั้นถ้าถ้าหนูไปถึงยอดนั้นแม่ต้องให้หนูเอาแม่ต้องให้หนูถือกล้องได้ไหม
ไป ได้
แม่ต้องให้หนูถือกล้องนะ
เอาวิ่งลูก
ร้อนขนาดนี้
ไปเร็ว
คอยใจ
ใส่ชุดดำมาด้วยแล้วก็ร้อนแดดด้วยโอ้โหหวานเจี๊ยบเลย
โอ้โหปองไม่มีหมวก ปองไม่มีหมวกเลยเราก็เลย
ยังไงจุดชมวิว
จุดชมวิว
จุดเรามาที่นี่ทำไมเนี่ย
ไม่รู้
เรามาที่นี่เพราะว่า เราจะมาดู
แดดร้อน
ดูอะไร
อ่างเก็บน้ำบางพระ
อ่างเก็บน้ำบาง
เราจะนี่เราขึ้นฝั่งนี้ให้พี่เขาถ่ายรูปฝั่งโน้น เดี๋ยวนะทุกคนดู
ถ้าถึงยอดนั้นนี่คือแบบ
แป้นจะวิ่ง
ใครไม่ไหวก็คือใครไม่ไหวก็คือเป็นลมเลยนะ
จะวิ่ง ใช่ ดู
คือมันเหมือนบันไดจีนมากเลย แม่มันเหมือนบันไดจีนมากเลยอ่ะ
โอ้โห
แอบตามก็สักนิดนึง อ่ะร้อนนี่ก็ร้อนถึงรุ่น
ร้อนมาก กันดู
โอ้ย ลงบันได เหมือนบันไดจีนเลย โอ้ ตาตาเนี่ยก็จะ ขึ้นไป
โอ้โห
สูงมาก นี่ดูว่าบันไดจีน โอ้โหถึงยอดแล้ว
เส้น ดู
ตกตารางกามากเลย
ว้า
ขาสั่นเลย
เอา
อืม เออ เอา
ไม่มีอะไร แต่ว่ามันถนนมันสวย ก็สวย
ได้แดด
ร้อน ร้อนยัง
เธอ ก็ที่ถ่ายรูปให้
กล้อง กล้องเปิดกล้อง โอ้ ว้าวเสียบ นี่ วิวสวยตะการตามาก
หนูก็ตั้งขึ้นอย่างนี้สิลูก ตั้งถ่ายไว้แล้ว
คุณ ลูกเขาสายแสงชุ
เอาตั้งไว้ถ่ายให้นะ
โอ้โห วิวสวยตะการตา
เยี่ยม
ตอนนี้ เรากำลังเดินลง
ว่ามันเหมือน
นี่ไหมนี่แหละฉันถึงอยากได้บ้านใหม่ไงเธอมีบ้านฉันไม่มีบ้าน
ว้า ว
หลบทางพี่เขามานี่มาฝั่งนี้
พี่ซันหลบมาเร็วๆ
ลองแล้วล่ะ เขาเปียกหมดแล้วเนี่ย
มันก็ตัวปีกชุ่มเหมือนกันนั่นแหละ
ก็มีหมวกก็ไม่มี
ยาวยาวจะกับไป
เชื่อเชื่อไปแอมไหม
ยาวจะกับไปใจจีนเลย
เชื่อแอมว่ารถคันนั้นจะไม่ลงมา
อยู่ตรงนี้นี่อยู่ตรงนี้คนจะถ่ายให้เนี่ย
โอ้
ไป
ทุ่งหญ้าสวรรค์จะทัด
เอาหลบพี่เขาก่อน
ไม่เอา
พี่สารมานี่มาอยู่ในป่ากับแอมนี่มาอยู่ตรงนี้มา ว้า มาแล้ว ร้อน ดีอย่างเดียว สวยมาก แต่แดดร้อน ร้อนสุดๆทุกคนต้องพกหมวกนะคะ น่าก็ทำแล้วก็ถ่ายรูป มาเร็ว
ไม่ต้องกลัวมันไม่เล่นหรอก
ว้าว โอ้
นั่งลง
นึกว่าในทุ่งนึก
มาถ่ายนั่งตรงนี้ลูกมา
นึกว่าทุ่งหญ้านะเถอะ
ถ่ายชูมือขึ้นย่า
หันไปดีกว่า
ถ่ายมาเร็วพี่สายหันหน้าไป
หันหน้ามานี่
พี่สายหันหน้าไปหาป๊อก
หันหน้ามาหากล้องดิ
โอ้โห คืออะไรใครย่อยไปแล้ว ลงกันเถอะ ดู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 
พูดนะ
จริงลงไปเลยได้ไหม ว้า
ดูดิ โอ้
ว้ายล้มล้มล้ม ไป
เปียกหมดแล้วเนี่ย
เราจะไปขึ้นรถกัน ไปไป หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้า ห้าหก
กลับบ้านไปขอเล่นน้ำได้ไหมเนี่ย
หนึ่ง โอ้โหแน่ๆเลย สวยมากดูดิทุกคนดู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 อ่างเก็บน้ำบางพระ
ดูร้านด้วยนะ
พี่ซันข้ามถนนเร็วมา มาเลยลูก ไปเลย
ถ่ายถ่ายอันนั้นได้ปะ
บอก อะไร
ถ่ายรูปภาพนะ
ได้
ถ่ายยังไง
หยุดก่อนกดที่เดิม เธอเธอจะเอาเอาร้าน เอาร้านนั้นไหม
จะไปไหนกันเนี่ย
ไม่ไกล นี่แต่เธอ
ร้อยจ้าไม่ใหม่ได้ค่ะ ร้านหอมไปสี่พี่
เชื่อว่า
ของแห้งไหมคะกินน้ำก่อนได้เลยค่ะ
เธอเอาอะไร
อะไรไหมจ๊ะ แล้วก็ร้อย
กระต่อ เดินมาดูก่อน แต่ข้าวหลามข้าวหลามอยู่นี่มันอันนี้เนาะ ข้าวหลามอยู่นี่มันอัน ข้าวหลามอยู่นี่มันหวานหมดเนาะ
ขนาดไหมคะ
เฮียก็สร้างของเขาเอ็ม ตั้งแต่เธอเดินมาร้านข้าวแกงมีไหม ข้างหลัง
มี
เยอะ เหรอแบบไหน
เดินไกล
จ้าขนาดเม็ดพาพลอยจากที่สามชุดสองร้อยห้าสิบเลยค่ะ
ขนมหม้อแกงอะนะ พ่อบอกว่าซื้ออะไรไปกินเนี่ยนะแต่ไม่รู้พ่ออยากกินอะไรไม่รู้
ผมยังมึงอ่ะขายไปเลยถุงละห้าสิบบาทโลนึง โลละสองโลห้าสิบเราขายโล เฮ้ยตั้งนานแล้วนะยังซื้อพิเศษอีกเหรอ ไปตั้งนานแล้ว
ตลาดไหมจ้าแวะดูแวะชิมก่อนได้พี่หมวกของแห้งดูในร้านได้เลยจ้า ตลาดตลาดสดตลาดเข้ามาใส่ไหมจ้าพี่จ๋า
มาเดินไปฝั่งโน้นเนาะ
มาเลยคะเขาเพิ่งมาส่งเองค่ะมาส่งอันนี้ร้อยยี่สิบค่ะอันนี้ร้อยแปด ก่อนได้เลยพี่เนี่ยตลาดใหม่ๆใกล้ร้อนพี่ จ้ะก็มีสี่มัดร้อยค่ะ เอาชิมไหมคะพี่ชิมใกล้ร้อนใหม่ๆจ้ะ เป็นถั่วไส้มะพร้าวหอม ได้นะคะ
เอาขนม
ข้าวแกงก็มีจ้ะสามไส้ร้อยจ้ะพี่มีหน้าเผือกถั่วไข่มะพร้าวแบบก๊วยจ้ะ หน้าอะไรคะ
เอาอันไหนอ้วน
แม่จะกินอะไรล่ะ
ไม่อยากหน้านะ
อันนี้อะไรนะ
ถั่วดั้งเดิมค่ะ
เอาอันนี้อันนึงค่ะ
อ่า
ไข่ด้วย
อันนี้แปะ
เป็ดก๊วยข้างหน้าเป็นไข่เหมือนกันหน้าเป็ดก๊วย
อันนี้เหรอ
จ้ะ
เอาอันนี้อันหนึ่ง แล้วก็มันเท่าไหร่นะสามอันร้อยเหรอ
จ้ะสามกล่องร้อยอะไรอีก
แล้วอันนี้คืออะไรอ่ะ
มะพร้าวอ่อนจ้ะ เอาเปลือกไหม
แล้วอันนี้
ไข่เหมือนกันเอาไข่ไหม
อ๋อ
ก็เผือก
เอามะพร้าวเผือกเหรอ
มะพร้าวหน่อย
เอามะพร้าวอ่อน
ค่ะ กะหล่ำก็ชิมได้นะ ขนมจากก็ลงเลย
อืมหวานเจี๊ยบ
อันใหญ่ล่ะอันใหญ่มันเป็นรสชาติยังไงอ่ะ
ใหญ่มันจะไม่หวานมากค่ะใหญ่ก็ชิมได้
อันใหญ่ขายยังไงอะคะ
สาม
สามร้อยจ้า อันใหญ่จะไม่หวานมากจ้ะ สองร้อยให้ไปเจ็ดอันแถมให้ อยู่ได้สามวันไม่ต้องใส่ตู้เย็น
นะ เอาแบบนี้เนาะ
แล้วแต่
เอาแบบนี้เธอกินไงฉันไม่ได้กินกับเธอนะ
ซื้อมาเท่าไหร่ก็กินหมด
อู้
อันนี้ก็ลองได้
งั้นเอา เอาอันนี้ค่ะอันนี้ขายยังไงอ่ะ
แค่สามสิบสี่มัดร้อย
เอาร้อยหนึ่ง สามร้อย
ไม่ไม่เอาทุเรียนกวนเธอแล้ว
ไม่เอาไม่เอา
เบื่อแล้วใช่ไหม
แถมให้นะคะ
เดี๋ยวสแกนจ่ายนะคะ
สแกนนะ
เนี่ยเห็นสแกนไม่ได้เลย
เป็นทั้งหมด
สามร้อย
สามร้อย
น้ำตาลกินยังไงวะ
น้ำตาลอยากได้น้ำตาลสดเหรอ
ข้าวหลามจ้า
จ้า
ขอบคุณมากค่ะ
น้ำตาลอันนี้เหรออยากได้เหรอ
เราจะกดเลย
เป็นแก้วเป็นขวด
มันขวดเท่าไหร่คะ
ขวดเดียวหกสิบสองขวดร้อยจากขวดใหญ่
เอาป่ะ เอาเป็นขวดไหม
มันกินยังไง
ก็เอาไปใส่น้ำแข็งกินปกติแหละเออหรือจะเอาเป็นแก้ว
แก้วสามสิบจ้ะ
หรือจะเอาเอาไหม
ไม่เอา
หรือเอาเป็นแก้วไหมเอาไปชิมอันนึงเอาเอาเป็นแก้วเอามาเป็นแก้วหนึ่งค่ะ
เอามาแก้วหนึ่งงั้น ว่าคนละรสเลย
เอาเอาเงินอันนี้ไปซื้อนะ เอาเงินไอ้นั่นไปซื้อ เอาเงินสดซื้อนะ สามสิบบาท ส่วนอันนี้ล่ะคะอันเท่าไหร่
สี่สิบสามขวดร้อยค่ะ
อ๋อแต่อันนี้ก็สองขวดร้อย
อ่าขวดเดียวหกสิบสามขวดร้อย เอาขวดก็ให้ร้อย
เท่าไหร่นะ
เอ่อสามสิบ
เอา
ขอบคุณค่ะ
พอยัง
ป่ะพอแล้ว โอ้
หวานเจี๊ยบ
อืม น่าจะอันนี้เนาะ ว้าว เป็นไงคะ
หวานเจี๊ยบ
อร่อยไหมอ่ะแต่เอ็มว่าอร่อยนะ
อ่าเอาไปตั้งไว้ที่เธอ
ไม่มีอ่ะไม่มีที่จะตั้งแล้ว ไม่มีที่จะตั้งแล้วค่ะ หลานไปแล้วค่ะเหลือสองคนอ้าว
ชอบกินมะพร้าว
อีกแป๊บนึงก็จะดับแล้วใช่ไหมหรือยังไง
นี่ชอบกินข้าวหลาม